สบายดีอามาตอจากเมว่านี่โพสใส่ว่านำดีมีใสกวัวเคองเนาะบางคนบอกว่านำดีมิใสกวัวเคองแต่เฮาเฮานี่นํำร้ายบูยด์นำพอมีคลองนี่ออมบมดเลยเนาะทั้งคลองทั้งน้องล้ายนำนี่บูดน่ะนำเนี่ยร้ายแล้วนำนี่ร้ายแต่ว่าโบถ่วมพราะว่าดินนี่ก็ที่ว่าอยู่อยู่สูงเนี่ยดินโน่นเทีบยบใส่ไฮน่าเขาเจาะก็ขเกขาจะสูงกวง่าพอดินทม นำร้ายแต่บท่วมถือว่านำดีแต่ว่ามาต่อที่ว่าดินดีมีใส่กัวเครื่องเขาว่าไคโบเจอกับสีโบหูกันเนาะดินธรรมศาสตร์อย่างง้ามไหยบอกก่อนว่าดินดินโตเป็นดินธรรมศาสตร์เองจะงามเนาะปลูกกยังก็งามดินธรรมศาสตร์แต่แน้านะนาดินแถ้มันจะเป็นดินมันจะเป็นดินทรายดินทรายต่มันจะปลูกต้นไม้งาาเพี้ยนเขาปลูกใสโบได้ถือดินธรรมศาสตร์มันยังงามลายแต่ว่าที่เขาว่าดิน ดินกลนน้องที่เขาโจกขึ้นมาไอ้น่ะโตที่ว่ามันถือกลนน้องกระเถิบมันจะโอ้ยขี่หลายหลายสังเกตเนี่ยสังเกตเนี่ยปีหนึ่งหน่ยหญ่เนี่ยพวกเกิดจะมีบางชุดใครบอกว่าเจ้ามีนำมันโศกดีแล้ววาสนาเขาก็อยากบอกว่าเขาจะมีดินดีกับโศกดีขึ้นกันแล้วเาเบิ้งมาเบิ้งเลยเนี่ยเพราเบิ้งนี่ก็ดินพื้นวันนี้มันเ,เป็นดินดากเนาะดินดากมันมีกี่หินนทำเลยสิมีกี่หินนทำเลยสิ แข็งดินนี่แข็งขนาดนี่ฝนบ่ตกประมาณสามสีบ่บาทหนึ่งได้เลยนะมันะแข็งสังเกตบว่าขุดขึ้นมานบอกวามแก่นขุดดินดาเลยนะซ้อมขุดขี้หินด้วกันตัวนะขั้นขุดหญ้ามันแกลี่นนะข,นนนะขั้นนั้นบ่มีขั้นมันส่วงขั้นส่วงเพิ่นบอมนำ้ำกับอ่อนแล้วติดจกติดสวดอีกแลนะ้วนนะ่ะเป็นดินดาอันนี้คือว่าลำบากเนาะขั้นปูผัวห้องก็ได้เอาในนี้มันจะมีแกบแกบี่ยดำกับขี้หัวแต่ว่าเน้นแต่เน้นแกบเนาะมาผสม ก็ผสมลงลายเติบเปเห็นไหมมึงคุมอื่นนงนำก่อนโอเคมาเบื้งคุมเนี่ยผสมลงลไปลายเติบเป็นให้บอจนพงจนปุีกันเนี่ยผสมลงลายเนะาะไรเอ่อสี่ห้าคุมนี่อผู้ที่แกบบัดสอบหนึง่งเพราะว่าดินมันอันนี้ลายดินมันแข็งลายอันนั้นเวลาสิปลูกต้งยังไงบวมหนักขั้นส่วงมันฝนบูดตกนี่อันนี้ก็คือความยากในการปลูกตน้นไม้เนาะ หมยเขาบางคนบางทจะมีมีดินบาจะมีหนำโมยหัดอกดินป re ูงเอาแมนดินหันปูงเอาแต่ว่ายาักสิบอกให้ว่ายาความลาบากของขุดดินนี่ก็เมื่อยพรแห้งแล้วนี่นะขุดดินหูดังปอกปอกขุณตัวมันแก่นนี่นะให้บอกนี่นะมันแก่นสันเดียมันก็หนักะนำดี หากขั้นไาถือดินงามเนี่ยกับทางน้ำดีดินดีก็ที่ว่าเป็นความูขดีโครงการหินเกษตรแต่ว่าคือของเห่านี่ดินนี่ดินงามดินนิกดินหน้าเห่านี่งามอบริจิตเนาะว่าดินบ่งงามดินงามแต่ว่าดินผืนน้องนี่ปัญหาคือดินผืนน้องดินที่เขาโจกออกมาเลิกลงไปสองเมตรนี่นะมันจะเป็นดินปนหินแบบนี้แล้วมันก็หยากในการปลูก ถ้าามว่ามันบ่ง้ามประสบบอลบบอมันก็เป็นจุดไหมเขาว่าเวลาเขาจกน้องหันนาเออจกเออเขาจกน้องเขาจะสวิงจกไปสองเบื้องเดีตัวอย่างว่าจกเบื้องหนาดินเนี่เขาเออเอาว้างพุ่นนองเออจกบ้างพุ่นวางพุ่นหรือหอดพื้นน้องมาจ๊กมาวางฝั่งนี้มันก็เลยกลายเป็นว่าเบื้องนุนเบื้องนั้นทันถือดินเบื้องหนาหนาดินมันก็งามเบื้องเบื้องนี้่ถือดินกนดน้องแบบโลกไปสองแมตรมันไปเป็นดินแบบนี้นะมันกับบ่ง้ามซะนั่นแหละ ถือดินมันก็สิม่ถือบอลงามบอลโบงามไปถือบอลอันนี้ก็ขื้นงามหากแต่ว่าก๊กขยุ่งนี่บ่เหลือกดินนะโอ้ขึ้นใหญ่ไว้เลยนี่ปลูกวงเดือนสิปปลูกวางเดือนสิบมันจักเดือนกว่านี่หกเจ็ดแปดเจ็ดเดือนกว่าเห็นบ่เพียงหัวล่ะเพียงหัวแล้วบางต้นก็กายหัวอันนี้ก๊กขยุ่งขยุ่งให้ล้ำมันบ่คอยเหลือกดินแล้วก็บ่คอยไดโหดรหนำเพิ่นอีกนี่เอาบ่ได้เอาใจใส่เนาะดินตรงขยุ่งให้ล้ำ แต่ว่าตนน้นไม้ชนิดอื่นกับคอยขอนข้างจะปลูกอย่างไงอ่าเห็นบ่เบิ่งเฮาสิปลูกนี่เฮาได้อันนี้ดินมันแข็งหลายได้ผสม,มแกบดำแล้วขิงหังวหลายเติมเนาะเฮา้ามาผสมให้หลายเติมมีแต่เป็นแก่นี่เฮาแต่บ่อลได้ผสมตอนนี้คันผสมเข้าปขไปก็เกือบ้าแกบบ่เห็นคือกันอ่าก็ถือว่ายากสำหรับการเฮ็ดเกษตรถ้าเฮามีดินบ่ดีก็เฮ็ดได้เนาะปลูกได้ แต่ว่ามันเมื่อยกว่าคนอื่นบอกบนบอกความจริงกะมันโมเมนต์ว่าเขาบอกจะสีมันว่าปลูกบะไได้ง่ามคือกันแต่ว่ามันจะใส่เวลาในการปลูกกันฟังหน่อไม้เขาว่าคือคุดเนี่ยถ้ามดาผูดินดีก็ซับสามสี่บาทก็คุดได้ปลูกได้แล้วตัวใหม่ในหน่อยก็ข้ามหน่อยเบาในหน่อยสิบอกเบาในหน่อยนี่ไปเจียบใส่กบคุ้มใหญ่ไปยังก็คือคุดคุ้มใหญ่ไม้เขาว่าเบาข้อมันที่มันที่มัน อยู่ในเบ่าเลยนะมันออกมาจากเบ่าหากมันนะครับมันเจอดินที่มันมุมิสานอาหารเลยนี่มันก็บหยาดมันบกขยายตัวเพราะว่าเขาเคยปลูกแล้วมันหยากใหญ่มันหยากใหญ่เขาเลยลองมาปรุงดินเบืองเออเห็นว่ามันใหญ่ไวอีกกูเกน่ะนะไม้ก็ว่าขายคือกับคนเขาออกเคื่อนออกซานใหม่ๆคันมีผืนมีฐานไปแล้วแบบมันใหญ่ไปแน่เดี๋ยวมันกับไปได้ดินที่กานนอต้นใหม่มันออกจากเบ้าปั๊บเบใาหน่อยๆนี่มาดินก็มีอาหารการกิน มันก็แข็งแห้งมันใหญ่ขึ้นมันก็ทะลุได้ดินตัวนี้มันก็บเท้อไปได้ห้าหงาเองได้หมดเลยนะมันก็ต้องได้ขุดดินกวางเน่เพสมดินเน่อก็ับเมื่อยวันสารเมื่อยเมื่อยในการปลูกไร้กลัวดินงามแต่เด่องน้ำนี่โบว์ฮวงน้ำนี่ไร้น้ำนี่มีไร้ปัจจุบันเขากระแลนใส่น้ำเนาะฮดน้ำโดยใส่น้ำยดเอาก๊กขยุ่งนี่เขาโบกคอยแต่ฮดมันเขาแลนใส่น้ำยดได้ประมาณเดือนปลายสองเดือนก่อนนั้นก็โบกคอยแต่ฮดมันแต่ว่า ม the ันกะแปลกได้แหละมันมันกะใหญ่ให้บอกมันกะใหญ่กะมีตัวใหญ่ตัวน้อยอยู่ตัวขยุ่งกับตัวใหญ่ตัวน้อยไปแต่ว่ามาสังเกตเบ้างเลี๋วว่าโบตายเนาะปลูกเป็นทลายลอยตัวตัวเห็นตายใจสองตัวสามตัวท่านั้นบ่ตัวขยุ่งแต่ว่าตัวใหม่อื่นนี่จะค่อนข้างจะจะเบืองหยางอะไรนึงเนาะอ่าก็คือเบื้องนี่ยพอเขาปลูกแหละคุณนบจนเมื่อยนี่ยซิบกว่าต้นเนี่ยอันนี้มันเบืองดินเบื้องดินแก่นเพื่อ่เนี่ย เดินแกนปลูกสลับกันไปเลยเนาะปลูกสลับกันอันนี้ก็ปลูกลำใหญ่เห็นบ่ดินห้องจะผสมมาตัวห้องปฐมบทเขาจะผสมจนมันให้มันมีแกบมีฝุ่นเกาะอยู่นลำกันมันจังสิปลูกได้เนาะกายากย่อมค่าว่ายากว่าเมื่อยในการปลูกในดินที่มันเบื้องที่มันบกงามแต่เบื้องนั้นมันก็มีเบื้องงามอยู่อ่าตอนนี้เขาเห็นกับเกือบหนึ่งปีเขียว เกี้ยวงามเลยเบื้องน่ะลำบากในการปลูกแต่ว่าพวกเฮาก็ใส่ความอด้ทหนอเนาะใส่ความอด้ทหนอปลูกไปมต่ต้นมันใหญ่ขึ้นมาแล้วมันก็ยินมันก็ถือปั๊ปปูงไปเองดอกมันมีเศษใบใหม่ใบหยาเห็นบ่มันก็เริ่มงามบักนัดบางอย่างก็งามเห็นบ่บักนัดนี่ก็ทนแท้ๆได้อันนี้ก็ได้บ่ได้โหดหน่ำหดไนก็ขึ้นเองที่ว่างามเนาะอันนี้เนาะหลายต้นไม้เฮาปลูกแบบผสมผสานต้นบักม่วงต้นอันนี้ต้นบักขคอบางอย่างมีครบบ่ทุกอย่าง อ่ะอันนี้มาให้เบ่งรื้สึกเบ่งบรรยากาศว่าเออบางคนบอกว่าเออจ้ามีนํำดีหันมีไส่แหละเพื่อนว่าสบายเฮ็ดยังปลูกยังก็บสบายเพื่อนเนาะเขาก็อยากบอกเพื่อนขึ้นว่าเออขั้นจะมีดินดีก็บสบายขึ้นพอวันมือเมยดินดากดินแข็งดินแกนดินขี้นือเขานี่แม่ยู่ว่าหนํำดีแต่ว่าก็เมย์ออลำบากในการปลูกคุดคุ้มต้องกงกวงผสมดินคุดกับคุดหยาบว่าไม่นสิคุดไงคือดินงามอันดินมันแกน ขันฝนโตขันคุดง่ายแน่ฝนโมโตกับขุดยางนี่ฝนโมโตแต่สามสี่วันมมนก็ยังแก่นซะนั่น,น,นาาก็กำเงยเนาะอ่านี่ก็ไว้เตือนตัวเองว่าอีกสองสามปีมาถาม่าเบื้องผลงานของพวกเฮาถึงว่าดินสีงามแต่พวกเฮาจะผ่านย่า,ยามๆว่าถาเบื้องในบริเวณจะเขียวภายในสามปีพวกเฮาสีสางนันเป็นป่าสีเขียวง,งามๆเป็นอากาศบริสุทธ์เลยโซนนี้งามแล้วโซนเนี่อ่ามือนาทาขาไปทายทาายั้งในหันเขียวง,งามเมื่อไหร่ โซนนี้ก็ลังสิบุกเบิกไม้แต่ก็โซนเนาะถาเบิงเนาะดินโบแมนบัญหาเพียงแต่ห้าอยากบอกว่าดินบบง่ามหฮาจะเมื่อยกลัวสื่อเนาะแต่มันโบแมนบัญหาที่จะให้ห้าโถหัวห้า,าก็จะพยายามปลูกฟังสางให้มันใหญ่มันจบมันงามต่อไปมันอาจจะเป็นสวนที่หนาอยู่หนาเ้ามันสิบริเเป็นแห่งแหล่งเย็นๆอย่างสิภายในสามปีห้าวางแผนว่า,าให้มันจะเคียว์บร,บร,บริเวณเนี่ย แต่ประมาณหาปีทุกยางมนสิกลายหัวหมเย็นเลยบัน,นี่